สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวไอซิกาแซ่เอียค่ะ ผู้อำนวยการภาคพิเศษค่ะ
ผมเบิ้มวีรวัฒน์ไพแก้วครับ ผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรม บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาและแนวข้อสอบที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมสำหรับใช้ในการสอบใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตกันนะครับ สำหรับเนื้อหาที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ เรื่องของการเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัย ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online รวมไปถึงการเสนอขายทางช่องทางโทรศัพท์ เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ประกาศคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการออกและเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัย การให้กู้ยืมเงินตามกรมธรรม์ประกันภัยเป็นประกัน และการชดใช้เงินตามสัญญาประกันชีวิต โดยใช้วิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2566 ประกาศณวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ครับ เรามาดูว่าเนื้อหาประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างครับ
ในเนื้อหาของการเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online ค่ะพี่เบิ้ม
ครับผม
หมายความว่ามันเป็นเรื่องของการเชิญชวน เหมือนจัดการให้มีการทำสัญญาระหว่างผู้เอาประกันภัยและผู้รับประกันภัยค่ะพี่เบิ้ม โดยมีการแสดงรายละเอียดเนื้อหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์
ครับผม
ความคุ้มครอง ข้อยกเว้นต่างๆนะคะ โดยใช้วิธีการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดหรือว่าช่องทาง Online นั่นแหละค่ะพี่เบิ้ม โดยที่เราจะไม่ใช้ในเรื่องของพนักงานเข้ามาอธิบายข้อมูลเหล่านี้ให้กับลูกค้าฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการขายแบบช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะพี่เบิ้ม
ครับผม นั่นก็หมายความว่าถ้ามีการเสนอขายผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าช่องทาง Online สิ่งสำคัญที่ผู้เสนอขายต้องมีก็คือการแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประกันภัย โดยรายละเอียดดังกล่าวจะต้องมีในส่วนของความคุ้มครอง ข้อยกเว้น หรือการชำระเบี้ยประกันภัยเป็นต้นใช่ไหมครับน้องแนนครับ
ถูกต้องค่ะพี่เบิ้มก็หมายถึงว่าการให้ข้อมูลต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคุ้มครองที่พี่เบิ้มพูด ข้อยกเว้นการชำระเบี้ยประกันภัยค่ะ จะเป็นการสื่อสารผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online เท่านั้นค่ะพี่เบิ้มจะไม่มีคนหรือพนักงานเข้ามาช่วยสื่อสารหรืออธิบายรายละเอียดเหล่านี้เลยค่ะ
ครับผม ใช่แล้วครับน้องแนนครับ เราพอจะมีตัวอย่างการนำเสนอขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online กันบ้างไหมครับ
วันนี้ค่ะพี่เบิ้มมีตัวอย่างมาให้ดูกันค่ะว่าการนำเสนอขายประกันผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online เนี่ยค่ะมันเป็นยังไง
ครับผม
โดยตัวอย่างของเรานะคะ เรามีหน้าเว็บไซต์ของบริษัท 724 Market มาให้ดูกันค่ะว่าการขายประกัน Online เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะพี่เบิ้มเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดดีไหมคะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
เห็นไหมคะพี่เบิ้มจากตัวอย่างเนี่ยอย่างที่บอกว่าการนำเสนอขายผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะลูกค้าจะต้องเข้าไปทำรายการด้วยตัวเองโดยที่เขาจะต้องเข้าไปเลือกก่อนค่ะว่าเขาอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรประกันตัวไหนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่เขาเลือกผลิตภัณฑ์แล้วค่ะพี่เบิ้มเขาก็จะได้เข้าไปดูว่าความคุ้มครองของผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเขาให้ความคุ้มครองอะไรบ้างหรือว่ามันมีข้อยกเว้นอะไรบ้างค่ะจากนั้นเขาก็จะมีแจ้งในเรื่องของขั้นตอนการชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
ครับผม อืม ครับ
Online มาเลยนะคะพี่เบิ้ม
นั่นก็คือหมายความว่าทุกๆอย่างลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปทำในระบบ Online ได้ด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดูความคุ้มครอง
ใช่ ค่ะ
ดูข้อยกเว้นหรือแม้กระทั่งการชำระเบี้ยประกันภัยครับ
ถูกต้องค่ะพี่เบิ้ม
สำหรับบุคคลหรือหน่วยงานที่สามารถขายกรมธรรม์ประกันภัยผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online ได้ไม่ว่าใครจะขายได้นะครับน้องแนนนั่นหมายความว่าหลักๆที่จะมีด้วยกัน3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่1ก็คือบริษัทประกันภัยกลุ่มที่2ครับนายหน้าประกันชีวิตและก็กลุ่มที่3ก็คือธนาคารนั่นเองครับโดยในส่วนของธนาคารก็จะมีความพิเศษนิดนึงครับก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่จะมานำเสนอขายในช่องทางของธนาคารจะมีผลิตภัณฑ์เฉพาะธนาคารเท่านั้นที่สามารถที่จะขายได้และก็นอกจากนี้ครับกรณีได้รับการพิจารณาให้เสนอขายกรมธรรม์ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online แล้วและไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดตามประกาศนี้ได้จะต้องยุติในการนำเสนอขายภายใน7วันทันทีครับ
อืม ค่ะ ค่ะพี่เบิ้มโดยผู้ที่สามารถเสนอขายได้นั้นนะคะจะต้องได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนก่อนนะคะถึงจะสามารถเสนอขายประกันผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะรวมถึงในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะพี่เบิ้มเขาก็จะต้องมีการนำเสนอขายรวมถึงมีการแบบใส่รายละเอียดความคุ้มครองข้อยกเว้นจำนวนเบี้ยประกันภัยค่ะพี่เบิ้มและที่สำคัญก็จะมีเรื่องของวิธีการชำระเงินอย่างที่เราพูดมาถึงก่อนหน้านี้นะคะส่วนในเรื่องของเอกสารประกอบการนำเสนอขายนั้นนะคะพี่เบิ้ม
ครับ ครับ
ในเรื่องของใบคำขอประกันภัยและเอกสารสรุปข้อมูลเกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันภัยอันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเนื้อหาที่ต้องจำในการสอบใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตก็คือกลุ่มที่สามารถอนุญาตให้ขายได้คือมีกลุ่มไหนบ้างคำตอบที่เราจะต้องไป ตอบนะครับก็คือ 1. บริษัทประกันภัย 2. นายหน้าประกันชีวิต 3. ธนาคารและต้องได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนเท่านั้นและหากไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดไว้ในประกาศนี้ได้ก็จะต้องยุติทันทีครับก็คือภายใน7วันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับมาดูการจัดทำและส่งข้อมูลให้กับลูกค้าน้องแนนครับเมื่อลูกค้าสนใจในผลิตภัณฑ์และตกลงทำสัญญาประกันภัยกับเราแล้วในฐานะผู้นำเสนอขายเราต้องดำเนินการยังไงต่อครับ
ต้องบอกงี้ค่ะพี่เบิ้มหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยตกลงทำสัญญาประกันภัยกับช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแล้วนะคะ
ครับผม
ทางบริษัทเนี่ยก็จะต้องมีการออกกรมธรรม์ให้กับลูกค้าค่ะ
อืม
แล้วก็จัดส่งกรมธรรม์ให้กับลูกค้านะคะ
ครับ
โดยที่หลังจากมีการจัดส่งเอกสารกรมธรรม์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะบริษัทเนี่ยจะต้องติดต่อลูกค้าค่ะเพื่อยืนยันคำขอเอาประกันภัยกับลูกค้า
อืม
ภายใน 7 วันนะคะ
ครับผม
ในการยืนยันคำขอกับลูกค้าในการทำสัญญาประกันภัยค่ะ บริษัทค่ะต้องแจ้งสิทธิ์ของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าหากลูกค้าประสงค์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยนะคะลูกค้าสามารถทำการยกเลิกได้ แต่ลูกค้าจะต้องยกเลิกกรมธรรม์เนี่ยภายใน
อืม
15 วันนับจากวันที่เขาได้รับกรมธรรม์ตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องคืนเบี้ยให้กับลูกค้าเต็มจำนวนค่ะ โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ภายใน 15 วันหลังจากที่ได้รับคำร้อง หากลูกค้าต้องการจะยกเลิกกรมธรรม์ค่ะพี่เบิ้ม
ครับผม ในส่วนของแนวข้อสอบหน้านี้นะครับพอจะสรุปได้ว่าในกรณีที่มีการนำเสนอขายและลูกค้าได้กรมธรรม์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้เสนอขายก็จะต้องขอคำยืนยันภายใน7วันครับในการขอคำยืนยันนั้นจะต้องระบุไปด้วยว่าถ้าเกิดลูกค้าประสงค์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์ลูกค้าสามารถทำได้ไหม
ค่ะ ทำได้ค่ะ
ทำได้ครับภายใน15วันเมื่อลูกค้าขอยกเลิกกรมธรรม์ลูกค้าจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใช่
นะครับในการที่จะยกเลิกกรมธรรม์ดังกล่าวครับ
ใช่ค่ะบริษัทประกันภัยก็จะต้องคืนเงินตามจำนวน
ในการออกกรมธรรม์ประกันภัยนะครับหรือหนังสือรับรองการประกันภัยโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Online นะครับบริษัทสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ครับอย่างแรกนะครับบริษัทต้องจัดให้มีช่องทางการติดต่อเพื่อให้ผู้เอาประกันภัยครับสามารถแจ้งความประสงค์ในการขอรับกรมธรรม์ประกันภัยเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ในภายหลังเว้นแต่กรณีที่บริษัทประกันภัยได้ออกกรมธรรม์ประเภท Micro Insurance หรือแบบประกันภัยที่มีมูลค่าเบี้ยประกันภัยตลอดระยะเวลาการเอาประกันภัยไม่เกิน300บาทหรือแบบประกันที่นายทะเบียนประกาศกำหนดให้บริษัทสามารถออกกรมธรรม์ประกันภัยโดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องจัดให้มีการช่องทางติดต่อเพื่อแสดงความประสงค์ในการขอรับกรมธรรม์ประกันภัยเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือกรณีที่2ครับในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยครับเลือกแสดงความประสงค์ให้บริษัทออกกรมธรรม์ประกันภัยหรือหนังสือรับรองการประกันภัยโดยใช้วิธีการอิเล็กทรอนิกส์หรือ Online เพียงอย่างเดียวครับให้บริษัทสามารถกำหนดส่วนลดอัตราเบี้ยประกันภัยให้เป็นจำนวนไม่เกิน500บาทครับน้องแนนครับ
สรุปง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะพี่เบิ้มในการขายกรมธรรม์ประกันภัยผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
ครับผม
Online ค่ะกรมธรรม์เนี่ยหลังจากที่ลูกค้าทำสัญญาประกันภัยเรียบร้อยแล้วบริษัทจะต้องมีการจัดส่งกรมธรรม์ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ถูกต้องไหมคะ
อืม ถูกต้องครับ
ให้กับลูกค้าทันทีไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านช่องทางอีเมลหรือแม้กระทั่งจะให้ลูกค้าเนี่ยไปดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ของบริษัทนั้นๆก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมคะพี่เบิ้ม
ครับผมใช่ครับ
แต่หากลูกค้าประสงค์ที่จะต้องการที่จะได้รับกรมธรรม์ตัวจริงคือต้องบอกก่อนว่าคงจะมีลูกค้าบางกลุ่มที่อาจจะยังต้องการกรมธรรม์ที่เป็นเอกสารตัวจริงอยู่เนาะแต่ก็อาจจะเป็นส่วนน้อยนะคะพี่เบิ้ม
อืมใช่ครับ อืม ครับผม
บางคนยังคุ้นเคยกับการมีเอกสารตัวจริงนะคะอันนี้ลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะ แจ้งความประสงค์กับทางบริษัทนะคะ เพื่อให้ทางบริษัทเนี่ยจัดส่งเอกสารตัวจริงให้กับลูกค้าได้ แต่สำหรับกรมธรรม์ที่เป็นตัว Micro Insurance ค่ะ หรือกรมธรรม์ประเภทไหนที่มีเบี้ยประกันภัยไม่เกิน
อืม
300 บาท อันเนี้ยทางบริษัทเองเนี่ยสามารถที่จะไม่จัดส่งกรมธรรม์ตัวจริงให้กับลูกค้าได้ถูกต้องไหมคะพี่เบิ้ม
ครับผม
อันเนี้ยก็คือแล้วแต่บริษัทเลยว่าจะส่งหรือไม่ส่งก็ได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของตามประกาศของนายทะเบียนกำหนดไว้ค่ะ หากลูกค้าเนี่ยประสงค์ที่จะรับไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เพียงอย่างเดียวค่ะ ทางบริษัทเนี่ยสามารถที่จะให้ส่วนลดค่าเบี้ยประกันภัยกับลูกค้าได้นะคะ ส่วนลดค่าเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ แต่จะให้ส่วนลดได้ในจำนวนเงินไม่เกิน 500 บาทนะคะ ซึ่งอันเนี้ยขึ้นอยู่กับทางบริษัทค่ะว่าอยากจะให้ส่วนลดลูกค้าเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ
อีกช่องทางในการเสนอขายที่จะมีในข้อสอบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตก็คือการเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัยผ่านช่องทางโทรศัพท์ครับทั้งรูปแบบของกรมธรรม์ประกันภัยและวิธีการเสนอขายในช่องทางดังกล่าวจะต้องได้รับการเห็นชอบจากนายทะเบียนก่อนเท่านั้นโดยทั่วไปครับบริษัทที่ทำการเสนอขายผ่านช่องทางโทรศัพท์ก็คือบริษัทที่ทำธุรกรรม telesales นั่นเองครับโดยการขออนุญาตจะต้องส่งสคริปต์และให้ทางหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยอนุมัติก่อนถึงจะสามารถนำเสนอขายได้ครับน้องแนนครับและเมื่อผู้ประกันภัยตกลงทำสัญญาประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผู้เสนอขายจะต้องติดต่อผู้ประกันภัยเพื่อให้ยืนยันภายใน7วันเช่นกันพร้อมระบุเงื่อนไขว่าลูกค้ามีสิทธิ์ยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยภายใน30วันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและบริษัทประกันภัยก็ต้องคืนเบี้ยเต็มจำนวนให้กับลูกค้านั่นเองครับ
และในการเสนอขายประกันภัยผ่านทางโทรศัพท์ค่ะพี่เบิ้ม
ครับผม
นายทะเบียนเนี่ยก็มีการกำหนดเงื่อนไขค่ะว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอขายประกันผ่านช่องทางโทรศัพท์เนี่ยโทรได้เฉพาะในช่วงของวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 นถึง 1 ทุ่มเท่านั้นนะคะ เว้นแต่ว่าถ้านอกเหนือจากเวลาดังกล่าวแล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยมีการนัดหมายกับทางลูกค้านอกเหนือจากเวลาดังกล่าวนะคะ
อืม
อันนี้ถึงจะสามารถโทรได้นะคะอันนี้ต้องได้รับความยินยอมจากทางลูกค้าก่อนนะคะ ถึงจะโทรได้นะคะ
ครับ
และสำหรับการเสนอขายผ่านช่องทางโทรศัพท์ค่ะ อย่างที่พี่เบิ้มได้บอกไปนะคะว่าหลังจากที่เรามีการนำเสนอขายเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางบริษัทเองก็จะต้องยืนยันคำขอกับลูกค้าหลังจากที่คุณออกกรมธรรม์ให้กับลูกค้าแล้ว จะต้องยืนยันคำขอภายใน 7 วันค่ะ แล้วก็ต้องแจ้งให้กับทางลูกค้าทราบด้วยนะคะ ว่าลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์ได้ หากลูกค้าประสงค์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์นะคะลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ว่าต้องการจะยกเลิกกรมธรรม์ภายใน 30 วัน
อืม
นับตั้งแต่วันที่เขาได้รับกรมธรรม์ตัวจริงแล้วนะคะพี่เบิ้ม สำหรับในการนำเสนอขายผ่านช่องทางโทรศัพท์ค่ะพี่เบิ้ม
ครับผม
ในกรณีที่คุณโทรไปแล้วแล้วลูกค้าไม่ประสงค์ที่จะให้คุณน่ะนำเสนอขายค่ะ กรณีที่ลูกค้าปฏิเสธการนำเสนอขายนะคะทางบริษัทเนี่ยห้ามที่จะโทรหาลูกค้าอีก เว้นแต่ว่าจะพ้นระยะเวลา6เดือนไปแล้วถึงจะสามารถโทรไปนำเสนอขายใหม่ได้ค่ะพี่เบิ้ม
เพราะฉะนั้นในส่วนของแนวข้อสอบครับ
ค่ะ
ในหน้านี้สิ่งที่เราจะต้องจำนะครับอย่างแรกก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าได้รับกรมธรรม์แล้ว
ค่ะ
ทางบริษัทจะต้องโทรไปยืนยันลูกค้าอีกครั้งหนึ่งภายใน7วันและในการยืนยันในครั้งนั้นจะต้องแจ้งสิทธิ์ของลูกค้าด้วยว่าลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกกรมธรรม์
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยมีระยะเวลาในการยกเลิกก็คือไม่เกิน 30วันนับแต่วันที่ได้รับกรมธรรม์
30วัน ตัวจริงค่ะ
อย่างที่2ครับการเสนอขายผ่านช่องทางโทรศัพท์เราสามารถที่จะนำเสนอขายได้ก็คือวันจันทร์ถึงวันเสาร์ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 1 ทุ่ม
ถึง 1 ทุ่ม
แต่ถ้าเป็นเวลานอกเหนือจากนี้จะต้องได้รับความยินยอมจากลูกค้านั่นเองนะครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำเสนอขายลูกค้าไปแล้วบางรายแล้วลูกค้าปฏิเสธในครั้งแรกเพราะนั้นถ้าเราจะโทรหาลูกค้ารายเดิมเราจะต้องให้เว้นจากครั้งแรกไปก่อนไม่น้อยกว่า
อืมใช่ค่ะ 6 เดือนค่ะ
6 เดือนนั่นเองครับสิ่งสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับการเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัยผ่านช่องทางโทรศัพท์ก็คือต้องแจ้งลูกค้าเพื่อขออนุญาตในการบันทึกเสียงของลูกค้าครับ
ค่ะ
ในส่วนของหลักฐานการบันทึกเสียงนั้นให้ผู้เสนอขายเก็บไว้ตลอดระยะเวลาการเอาประกันภัยและเก็บต่อไปอีกนะครับก็คือ1ปีนับแต่วันที่สิ้นสุดสัญญาประกันภัยสำหรับการขอยืนยันจากลูกค้าอีกครั้งหลังจากที่บริษัทส่งกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่ผู้ประกันภัยตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นแล้วก็คือต้องไม่เกิน7 วันนะครับและก็ผู้ประกันภัยสามารถที่จะยกเลิกกรมธรรม์ได้แต่ต้องไม่เกินภายใน30 วัน
7 วัน 30 วัน
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
และก็บริษัทประกันภัยก็จะต้องคืนเบี้ยประกันภัยเต็มจำนวนเช่นกันครับ
ถูกต้องค่ะพี่เปิ้มสรุปนะคะก็คือเรื่องของการนำเสนอขายผ่านช่องทางโทรศัพท์ค่ะจะต้องมีการขออนุญาตกับทางลูกค้าเนาะว่าเราจะขออนุญาตเก็บบันทึกไฟล์เสียงกับลูกค้าก่อนที่จะมีการนำเสนอขายผ่านช่องทางโทรศัพท์นะคะและไฟล์เสียงนั้นค่ะจะต้องเก็บไฟล์ดังกล่าวตลอดระยะเวลาที่ลูกค้าเอาประกันภัยค่ะ
ครับผม ครับผม
และเก็บหลังจากที่ลูกค้าหมดความคุ้มครองไปแล้วไม่น้อยกว่า1ปีค่ะนับตั้งแต่วันที่ลูกค้าหมดความคุ้มครองนะคะพี่เบิ้ม
ครับผม